สุดยอดสุดยอด
โอ้ยครับ
สุดยอด
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก่งแล้วครับทุกคน
เก่งมาก เก่งมาก
สุดยอดสุดยอดแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยี่ยมเลยยับ ยาเก่งมากแล้วครับ
เก่งแล้วน้องรักเก่งแล้วเก่งแล้วเยี่ยม รายการหน้าเอาใหม่เว้ย เอาสุดยอดเพื่อน
ไม่เป็นไรนะ ถ่ายรูปพี่เตดิ
แต่วันนี้ thank you เก่งแล้ว thank you ได้หลายหลายเหมือนกัน
เก่งแล้วลูก
มานี่
ระวังรถนะระวังรถนะเดี๋ยวรถถอยนะ
ระวังรถ
น้องเต้น้องเต้ขอถ่ายรูป
เปิดมาสวยมาก อย่างน้อยมันยังทำตามสัญญาเม็ดนึง
พี่เต้เซ็นเสื้อให้ลูกพี่หน่อยได้ไหม
เขาเซ็นเซอร์
เซ็นเสื้อให้ลูกหน่อย
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ไหวนะเพื่อนขึ้นรถแล้ว
น้ำตาซึมนะครับทุกคนเพราะว่า น้องตั้งความหวังไว้สูงฮะแล้วก็ คือผมไม่ซีเรียสแล้ว คือผมรู้สึกว่า ดีมากน้อง
ไม่เศร้าเด้อ ไม่เศร้าเด้อเดี๋ยวปล่อยให้พี่เศร้าคนเดียวผม
เจี๊ยบ
หรือวันนี้พี่ไม่บ่น วันนี้พี่ไม่ได้บ่นหรอ มันเป็นเพราะพี่ไม่ได้บ่น
คุณค่ะ
พี่มา
เยี่ยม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 
พี่ไม่ได้บ่นนี่
อันเนี้ยมันต้องทำแล้วเต้ อันนี้มันต้องทำแล้ว
ระวังรถครับระวังรถระวังรถ อาจารย์นี่ถอยหลังครับ อาจารย์ถอยอาจารย์ถอย ระวังนะคะรถถอยหลังเลยรถถอยครับรถถอยอาจารย์ถอยครับ ออกครับอาจารย์
เต้ระวังไอ้ที่จับมันโยกอันตรายมากเลย
ถอยไปเลยครับอาจารย์ถอยไปเลย
เต้รับหน่อยเต้รับหน่อยลูกเต้
แตงไม่เป็นไรแตงไม่เป็นไรแตง พี่ระวังขอนไม้หน่อยพี่ขอนไม้หน่อยขอนไม้หลบไปหน่อย
ราชบุรีนะครับขอ
ถอยมาครับถอยมาถอยมา
แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาแต่เรื่องน้ำใจนักกีฬา
ถอยยาวเลยครับ
เรารู้แพ้
อาจารย์ถอยยาวเลย
รู้ชนะรู้อภัยครับ ลูกของ
แตงร้องไห้ไม่หยุดเลยอะ
แช่น้ำปลาของเราแต่เตนะแม่เขาสั่งมาให้ต่างหากโอเคครับลูก
แตงร้องไห้ไม่หยุดเลยอะ สงสารแตงเลย
เสียดายเสียดาย
จ้า
รู้มือ เจ็บเขาอะ
เก่งมาก
เอา
FC ครับกำลังใจตบมือให้น้องๆอีกครั้งนะครับ ตบมือตบมือตบมือ หมอนทองตบมือหมอนทองเลยครับผม
น้องไปพระประแดงกันต่อ
น้องแล้วครับทุกคนครับ
โอเคค่ะไอ้ตามเต้เอาอีกแล้วอ่ะได้ค่ะตาม ดูเต้ดี มา ดูเต้ดี
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปแม็กให้
ขอบคุณค่ะ ตามดูเต้ดี
เอ๊ะ
ปู่เจ้าสมิงพราย6 โมงใช่ไหม
อะไรนะ
6 โมงใช่ไหมปู่เจ้าสมิงพรายไอ้ตรง ไอ้ วันนี้ครับ
ไปพระประแดงเหรอครับ
ไปพระประแดง6 โมงใช่ไหม
ไม่
ก็พระประแดงปู่เจ้าไงก็ที่เดียวกันไง ที่เดียวกันแต่ว่ากี่โมงที่ไม่มั่นใจ
เรากลับเชิงเทราได้ไหม
เช็คกลับเลย โอ้ กดดันกดดันเดี๋ยวบอกแล้วว่าคุยกันแต่เมื่อวานแล้วว่ามันกดดัน ไม่ได้กลัวแต่เรากดดันเฉยๆแล้วพอมันยิงประตูไปเลยเรากดดันอ่ะ
เสียดาย
ขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยได้ไหมใส่ไม่ได้
ทุกคนเดี๋ยวแม่ปอนจะตามไปให้กำลังใจลูก
ใช่อันนี้คือตกรอบเลยเดี๋ยวเอ้ยไม่ตั้มอันนี้คือตกรอบเลยป่ะแล้วก็ไป
ตกรอบเลย
ไม่ต้องรอไปแข่งกันแล้ว
ไม่รอแล้วจบแล้วน็อกเอาท์เดี๋ยวพี่ไปที่
จบแล้ว น็อกเอาท์แล้วแต่ถ้าเมื่อวานเราแพ้มีโอกาสไปต่อใช่ไหม ใช่ป่ะเต้
เดี๋ยวน้องต้องรีบเดินทางไปพระประแดงต่อเพราะไปแข่งฟุตซอล
มีใครฟังเดียมั่งไหมเนี่ย
ทีมอยู่ในเท้าเราเนี่ย
เราแก๊งไม่ไหม้
งั้นเราโทรถามมันได้ไม่ใช่ไหม
ถ้าไม่ไหม้เราไม่กลับ